ท่านสุวัจน์ ลิปตพัลลภเลยครับพี่น้องครับ ขอเสียงต้อนรับท่าน ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของพวกเราชาวโคราชดินศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ พวกเราจะนึกถึงหลวงพ่อขุนทด ได้ดูแลพี่น้องเราชาวจังหวัดนครราชท่านสสโตวัชรพลโตมังกะครับ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา
ทิศเบื้องซ้าย ผู้มีเกียรติทุกท่าน
ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวศูนย์ประสานงานนะครับที่มาตั้งนะฮะผมก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ในวันนี้เนี่ยพรรคชาติพัฒนาได้
ฉัน ช่วยอะไรได้ เขา มาร้องเพลง สิ่งดีงามเพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวม
ก็ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ สัญญาณชาติพัฒนา comeback <laughs> ก็อย่างที่เรียนไว้นะครับว่า ตอนนี้พรรคชาติพัฒนาก็มีความพร้อมนะครับ แล้วก็ได้เริ่มเตรียมนโยบาย เตรียมตัวว่าที่ผู้สมัคร เพื่อให้เกิดความพร้อม เราต้องการที่จะ ได้มีโอกาสในการมาแก้ไขปัญหาบ้านเมือง ตอนนี้สถานการณ์โควิดก็เริ่มไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะครับ ก็เป็นจังหวะเวลาที่ ใกล้ๆกับการเลือกตั้งที่จะมาถึง ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าหลังการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนมีความคาดหวังสูง ว่าระบบการเมืองจะเข้ามาแก้ไขปัญหาประเทศ ฉะนั้นพรรคชาติพัฒนาก็ได้มีการเตรียมความพร้อม ตั้งแต่มีการปรับปรุงข้อบังคับพรรคแล้วก็มีตำแหน่งประธานพรรค ซึ่งเป็นประธานคณะยุทธศาสตร์ของพรรคซึ่งผมเป็นประธานพรรค ได้รับแต่งตั้งจากที่ประชุมตอนนี้ก็ จัดเตรียมทำนโยบายทางด้านเศรษฐกิจ การลงทุนอุตสาหกรรมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายสำหรับจังหวัดนครราชสีมา เพื่อให้ชาติพัฒนากลับมา comeback สร้างความยิ่งใหญ่ทางด้านเศรษฐกิจ เหมือนสมัยที่ท่านพลเอกชาติชายได้ทำไว้ฉะนั้นโคราชถือว่าเป็นสนามการเมือง ที่มีนัยยะสำคัญ นะครับฉะนั้นพรรคชาติพัฒนาก็ถือว่าเป็นพรรค ที่เกิดที่จังหวัดนครราชสีมาเราก็ตั้งใจ ที่จะให้โคราชเป็นฐานใหญ่ฐานที่มั่นที่เราสามารถจะทำงานทางการเมืองให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศแล้วก็กับชาวโคราชได้นะครับส่วนจะได้เยอะมากน้อยเพียงใดเนี่ย ก็ขอทำงานก่อนนะครับขอทำงานขอประเมินสถานการณ์แต่ก็เชื่อมั่นว่า ยังไงเนี่ยชาติพัฒนา comeback แน่นะ